สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิยะดา บุญลอย รหัสนักศึกษา 6212208017 สาขาคหกรรมศาสตร์กลุ่มหนึ่ง วันนี้นะคะก็จะมาทำการบ้านคือโจทย์ที่เขาให้มานะคะ ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อต้องการขายนมกล่องให้หมดภายใน1วัน เพราะวันรุ่งขึ้นจะเสีย ต้องนำมาขายลดราคาจึงจะหมด โดยนมกล่องซื้อมาในราคากล่องละ10บาท และเอามาติดราคาขายกล่องละ20บาท จากประสบการณ์การขายที่ผ่านมาสรุปอุปสงค์ได้ดังนี้ อุปสงค์ที่เขากำหนดให้มานะคะ คือ 30 40 50 และความน่าจะเป็นที่เขากำหนดให้นะคะ คือ 0.3 0.5 0.2 ให้นักศึกษาสร้างตารางการตัดสินใจของร้านสะดวกซื้อในการตัดสินใจ ขายนมกล่อง เอานมกล่องมาขายนะคะ ตารางกำไร เราก็จะมาดูตารางกำไรค่ะ อุปสงค์ที่เขากำหนดมาคือ 30 40 50 อุปทานก็คือ 30 40 50 นะคะ แล้วก็นำ 30 มาคูณ 20 30 ตรงนี้มาจากตรงอุปสงค์นะคะ คูณ 20 20 มาจาก อันนี้ค่ะ เอามาติดราคาขายคือ 20 บาท ลบ 30 30 ที่ 30 ตัวที่ 2 มาจากตรงนี้นะคะ คูณ 10 10 มาจาก ราคากล่องซื้อมาในราคากล่องละ10 บาทค่ะ ถ้าเอาผลลัพธ์ที่ได้คือ 300 ช่องนี้ก็จะคิดเหมือนกันเลยนะคะ เพราะ เรามีความต้องการขายแค่ 30 แต่ความต้องการซื้อมัน 40 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาความต้องการขายเราเป็นหลักค่ะ ช่องสองช่องนี้จึงคิดเหมือนกัน เหมือนกับช่องแรกค่ะ แล้วก็ช่องนี้นะคะ 30 คูณ 20 30 มาจากอันนี้เหมือนเดิมนะคะ ลบ 40 มาจากตรงนี้ คูณ 10 เท่ากับ 200 40 มาจากตรงนี้ คูณ 20 ลบ 40 คูณ 10 เท่ากับ 400 40 คูณ 20 ลบ 40 ที่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนเป็น 50 ก็เพราะว่าความต้องการขายเรามีแค่ 40 นะคะ แต่ความต้องการซื้อแค่มี 50 เราต้องเอาความต้องการขายของเราไว้ก่อนค่ะ เท่ากับ 400 ช่องนี้ก็เหมือนจะเป็นผลรวมนะคะ เพราะ 30 คูณ 20 ลบ 50 คูณ 10 เท่ากับ 100 40 คูณ 20 ลบ 50 คูณ 10 เท่ากับ 300 50 คูณ 20 ลบ 50 คูณ 10 เท่ากับ 500 ช่องนี้เลขมันจะเท่ากันเลยนะคะ ก็เลยคิดได้ เอานำมาคิดได้ ต่อมาก็เป็นตารางการสูญเสียนะคะ อุปสงค์คือ 30 40 50 อุปทานคือ 30 40 50 เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะตั้ง 300 300 300 300 เราเอามาจากค่าที่มากที่สุดในตารางกำไรนะคะ ตรงนี้คือนี่นะคะ ที่เราคิดได้ในตารางกำไร มาลบ เอานำ 300 ค่าที่มากที่สุดมาตั้งนะคะ ลบด้วยค่าที่เราคิดได้คือตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ 300 200 100 ลบก็จะเท่ากับเท่านี้นะคะ ช่องนี้ก็จะคิดเหมือนกันเลยค่ะ เราจะเอาค่าที่มากที่สุดก็คือ 400 นะคะ แล้วนำมาลบค่าที่เราคิดได้ในช่องนี้นะคะ ก็จะได้เท่านี้เลยนะคะ ช่องนี้ก็คิดเหมือนกับที่เราอธิบายไปเลยนะคะ ตารางค่าคาดหมายกำไรนะคะ อุปสงค์ก็คือตรงนี้ค่ะ อุปทานนี่เหมือนเดิมเลยนะคะ ความน่าจะเป็นที่เขากำหนดมาให้คือ 0.3 0.5 0.2 เราจะนำความน่าจะเป็นมาตั้งนะคะ ช่องนี้ก็คือ 0.3 คูณ 300 เท่ากับ 90 ตรงเลขตรงนี้ก็มาจากตารางกำไรค่ะ คือตรงนี้เลยนะคะ นำลงมาคิดนะ กับตารางค่าคาดหมายนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่านี้เลยนะคะ ช่องนี้ก็คิดเหมือนกันเลยค่ะ ก็นำค่าจากตารางกำไรมาที่เราคิดได้นะคะ นำ 0.5 มาคูณ 300 เท่ากับ 150 ข้อนี้ก็คิดเหมือนที่เราอธิบายไปข้างต้นเลยนะคะ ผลรวมที่ได้ก็จะเท่ากับ 300 340 240 ตามนี้เลยนะคะ ต่อมาก็เป็นค่าคาดหมายการสูญเสียนะคะ อุปสงค์คือ 30 40 50 อุปทานคือ 30 40 50 เหมือนเดิมนะคะ ความน่าจะเป็นก็คือ 0.3 0.5 0.2 ตามที่เขาได้กำหนดมาให้ค่ะ แล้วก็นำ 0.3 มาตั้งในช่องนี้นะคะ ก็ 0.5 มาตั้งในช่องนี้ตามที่เขากำหนดมาค่ะ 0.2 มาตั้งในช่อง 50 มาคูณด้วยค่าจากตารางการสูญเสียค่ะ คือตรงนี้นะคะ ก็คือนำ 0.3 มาคูณค่าที่ได้จากตารางการสูญเสีย ก็จะเท่ากับผลลัพธ์เท่านี้เลยนะคะ ช่องนี้ก็คิดเหมือนกันเลยค่ะ ผลรวมก็คือ 90 50 110 ตามนี้เลยนะคะ ดังนั้นร้านสะดวกซื้อต้องสั่งนมกล่องมาขาย 40 กล่อง เพราะได้กำไรสูงสุด 340 บาท และถ้าขายไม่หมดจะขาดทุนเพียง 50 บาท คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ